ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ คุณแม่ จะจัดกับข้าวแบบนี้ทุกวันนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าถ้าช่วงไหนคุณแม่ปล่อยคลิปไปค่ะวัน ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็จะได้ ค่ะ ไม่จะตอบลูกค้า ช่วงเช้านี้จะช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ทำกับข้าวทุกวันทำกับข้าวไปวัด ค่ะ2วัดค่ะ ค่ะ วันนี้คุณแม่ทำมาคุณแม่ทำมาแต่รุ่นพ่อนะคะ ค่ะ พ่อพา ไปวัดพ่อแม่พาไปวัดพาทำกับข้าวตื่นเช้ามา <coughs> เตรียมกับข้าวใส่บาตรไปวัดทุกวันค่ะ ค่ะไม่หาแต่วันพระนะเพราะว่าคุณแม่ไปทุกวันค่ะ ค่ะ วันนี้คุณแม่ต้มจืดค่ะ ต้มจืดหน่อไม้ใส่หมูค่ะใส่เนื้อหมู ค่ะ เป็นต้มจืดหน่อไม้นะคะ ค่ะ คุณแม่ทำแบบนี้ทุกวันนั่นแหละค่ะ ตอบลูกค้าช้าหน่อยเพราะว่า ตื่นเช้ามาทำกับข้าวไปวัดค่ะ ค่ะ ตื่นเช้ามาทำกับข้าวไปวัดทุกวันวัดใต้วัดเหนือค่ะ วันละ2ปิ่นโตค่ะ วัดใต้วัดเหนือนะคะ ค่ะ แล้วแต่ก็กำไรเล็กๆน้อยๆจาก การขายผ้าไหมนั่นแหละถึงคุณแม่บอกว่า ให้ช่วยคุณแม่ค่ะ พี่น้อง FC ชาวไทยทุกท่านช่วยคุณแม่นะคะ พอได้ แต่ละวัน พอได้ค่าไปซื้อพวกอาหารมาทำกับข้าวไปวัดค่ะ แล้วก็อีกหม้อหนึ่งก็เป็นต้มข้าว ค่ะต้มข้าว ไปเลี้ยงน้องหมาจรจัดที่คุณแม่เคยไปนั่นแหละค่ะ ที่คุณแม่เคยไปเลี้ยงลงคลิปให้ดูนั่นแหละค่ะ ค่ะ คุณแม่ทำกับข้าวไปวัดทุกวันค่ะ ค่ะ แต่ละวันก็กับข้าวจะไม่ซ้ำกันนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่น้องชาวไทย FC ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนเป็นกำลังใจซื้อผ้าไหมกับคุณแม่นะคะ ขอให้ พี่น้องทุกท่านช่วยอุดหนุนคุณแม่ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ